คุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ50 กว่าปีที่ผ่านมาทางการประปานครหลวงนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจและก็ใส่ใจในการที่จะให้บริการทั้งการผลิตน้ำและก็การให้บริการกับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไปในยุคนี้เนี่ยเรื่องของดิจิตอลนั้นเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเราเองจะได้รับความสะดวกสบายอย่างไรบ้างนั้นวันนี้มาพูดคุยกับทางด้านของท่านรองผู้ว่าการการประปานครหลวงนะครับในฐานะโฆษกการประปานครหลวงคุณธำรง บูรณตระกูลนะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2510 ที่มีการก่อตั้งเพื่อประปาของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็
ครับผม
50 กว่าปีเห็นจะได้ นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ตอนนี้นโยบายในเรื่องของการให้บริการเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับเห็นว่าถ้าเทียบย้อนขนาดนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับในสมัยนั้นเนี่ย
ครับ
ท่านจะติดต่อประปาเราเนี่ยก็ต้องมาที่สำนักงานประปา
เดินทางมาอย่างเดียวเท่านั้น
สาขาเดินทางมาอย่างเดียวแล้วเราก็มีสาขาที่ไม่มาก
ครับ ครับ
นะครับก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับแต่ยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะปัจจุบันเนี่ยทางด้านเทคโนโลยีเข้ามาเยอะเราก็มีให้บริการต่างๆโดยปัจจุบันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไปที่สำนักงานประปาสาขาแล้วล่ะ
ครับ ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครับแล้วแต่บางท่านละกันเป็นทางเลือกนะครับถ้ายังคิดว่ายังสะดวกในการที่จะไปนะครับอยากจะไปเจอพนักงานของเราได้พูดคุยก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ไปที่สำนักงานประปาสาขาได้
ครับ ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าท่านคิดว่าปัจจุบันรถรามันก็ติดใช่ไหมมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางต่างๆเนี่ย
ครับ
อยากจะใช้ตัวระบบออนไลน์ เรามีบริการอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรามีแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ซึ่งตัวนี้เป็นเราเรียกว่าเป็นแอปคนเมืองแล้วกัน
ครับ
ทุกเรื่องของน้ำประปาเนี่ยท่านสามารถหาได้จากตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เลย
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ง่ายๆในอันดับแรกเลยชำระค่าน้ำก่อนละกัน
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วธุรกรรมที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยดำเนินการในที่ไปติดต่อสาขาเนี่ยก็คือการชำระค่าน้ำ
ครับ
นะครับท่านใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยชำระค่าน้ำอยู่ที่บ้าน
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเดินไปที่ห้างนะครับไปเดินที่ convenience store ละ ชำระได้เลยอันนี้คือใช้บริการที่ง่ายที่สุด
ครับ
แต่เรามี การบริการที่มากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดูคุณภาพ
ครับ
น้ำประปาเราก็ได้ นะครับเรามีจุดวัดคุณภาพน้ำประปาเนี่ยทั่วพื้นที่ทั้งกรุงเทพทั้ง3จังหวัดที่เรารับผิดชอบอยู่
ครับ
นะครับสามารถดูได้ว่าบ้านบริเวณโซนบ้านท่านเนี่ยมีคุณภาพน้ำประปาเป็นยังไงก็ดูได้แบบเรียลไทม์ในมือถือได้เลยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับ น้ำประปาอาจจะมีแตกรั่วมีไหลอ่อนมีการหยุดซ่อมบำรุงต่างๆมันก็จะโนติขึ้นมาเลยนะเด้งดึงขึ้นมานะครับว่าบ้านของท่านเนี่ยโซนเนี่ยวันนี้จะมีการหยุดน้ำนะเพราะว่าเราต้องมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยโปรดสำรองน้ำไว้ใช้
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เปิดเมื่อไหร่
วางแผนล่วงหน้าได้
ได้เลยครับจะมีการแจ้งเตือนต่างๆพวกนี้ได้
ครับผมคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วรูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชันนี้หน้าตาแบบไหนคุณผู้ชมก็สามารถหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
นะครับ
ทั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ทั้ง Android
ครับ
นะครับแล้วก็ iOS อันนี้โหลดฟรีใช่ไหมครับท่านครับ
โหลดฟรีเลยครับโหลดฟรีเลยครับเราเชิญชวนครับ
ฟรีนะฮะ ผมการันตีว่าผมโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะให้ทำการลงทะเบียนก่อน
ครับไม่ยากเลย
อันนี้ก็ลงทะเบียนไม่ยากจะเป็นบัตรประชาชนหรือจะเป็นพาสปอร์ตได้
ครับผม แค่บัตรประชาชนครับแล้วก็
ครับ
เลขที่
ครับ
เราเรียกว่าทะเบียนผู้ใช้น้ำหาได้จากไหนนะครับก็ใบแจ้งค่าน้ำที่ท่านมีอยู่นะครับท่านไปหยิบมานะครับในนั้นจะเขียนว่าทะเบียนผู้ใช้น้ำท่านกรอกแค่ตรงนั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
กับบัตรประชาชนท่านเข้าใช้บริการได้ละ
ครับผม
ครับผม
อย่างตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากตัวแอปพลิเคชันนี้ยังมีแพลตฟอร์มอื่นๆอีกไหมฮะที่เราจะสามารถดูข้อมูลได้
ครับ ยังไงการประปานครหลวงก็ต้องตามเทรนด์ให้ทัน
ครับ
นะครับไม่ว่าท่านจะไป Facebook เราก็มีบริการ Facebook ท่านไป
ครับ
LINE เราก็มี LINE ของเราให้นะครับ
ครับ
ท่านจะไป TikTok Instagram Twitter แพลตฟอร์มต่างๆพวกนี้เรามีหมดเรารองรับได้หมด
ทุกวันนี้มีหมดเลย TikTok ก็ยังมา
มีหมดเลยครับ ใช้คำว่า MWA Thailand เนี่ยครับเข้า search เข้าไปตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าเป็น LINE ก็มี at ครับสักนิดหนึ่ง
ครับผม
นะครับก็จะมีบริการหมดเลยใน Facebook ก็จะท่านก็จะได้รับในการแจ้งข่าวสารติดต่อ
ครับ
ท่านสามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ด้วยนะครับท่านมีอะไรท่านก็พิมพ์เข้ามาใน
ครับ
Facebook เรามีอะไรเราก็สื่อสารท่านไปนะครับ
ครับ
ส่วนในตัว LINE เนี่ยก็จะ สามารถตรวจสอบค่าน้ำได้ด้วยนะ
ครับ
ว่า พอท่านลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยท่านแจ้งไปเรื่องของเลขที่ปเลขที่ผู้ใช้น้ำนะครับท่านก็สามารถว่า
ครับ
ค่าน้ำเดือนนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะขึ้นมานะครับมีบริการ
แสดงว่าเราตรวจสอบได้2ช่องทางและเรื่องของการชำระได้ทั้ง
ครับ
LINE แล้วก็แอปพลิเคชันด้วย
ด้วยแอปพลิเคชันด้วยครับผม
ครับผม
ได้
แล้วเรื่องของเว็บไซต์ตรงนี้นี่เรายังเป็นเหมือนเดิมไหมฮะหรือแม้แต่ call center เองตอนนี้ครับท่านครับ
ครับ ตัวเว็บไซต์นี้เรามีมาตั้งนานแล้วแล้วเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงมาเรื่อยๆท่านสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับเพื่อจะดูเรื่องของภาพขององค์กรเราก็ได้
ครับ ครับ
นะครับหลังจากนั้นจะใช้เรื่องของตัวบริการที่เรามีบริการอยู่ในแอปพลิเคชันของเราก็มีอยู่ในตัวเว็บไซต์เราเรียกว่า e-service นะครับ
ครับ
เรื่องของ สมัคร e-bill e-tax e-receipt สมัครในนั้นได้เลยนะครับมีข้อมูลต่างๆแต่นี้หมดเลยครับ
ครับ ครับคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะทุกวันนี้เนี่ยเราได้ใช้เทคโนโลยีต่างๆในการชำระเงินถ้าเกิดเราไปซื้อของทั่วไปเวลาเราชำระเงินเสร็จปั๊บเราจะได้ point กลับมา ตอนนี้กบน.เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน
บริการเรื่องตัวนี้นะครับอย่างเช่นง่ายๆเลยพอท่านโหลดแอปพลิเคชันลงมาแล้วสมัครแล้วปุ๊บ
ครับ ครับ
point เด้งให้ท่านละ
อันนั้นคือฟรีๆก่อนเลยนะฮะยังไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนั้นฮะ
ง่ายไหมครับ ฟรีก่อนเลยครับ ยังเลยครับเด้งก่อนเลยครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ท่านใช้แอปพลิเคชันในการที่จะชำระเงินค่าน้ำ
ครับ
นะครับแค่ท่านชำระตามปกติถามว่าถ้าท่านไปชำระเดินไปที่ห้างหรือไปที่ต่างๆนะท่านอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับ
แต่ถ้าท่านชำระผ่าน on mobile ของเราตรงนี้นะครับท่านก็จะได้ point สะสมไปเรื่อยๆแค่ท่านชำระค่าน้ำตรงตามเวลาที่กำหนดนะแต้มก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ ตรงนี้ point เอาไป แลกอะไรยังไงได้บ้างครับ
เราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะมีการตามมาเรื่อยๆนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็สะสม
ครับ
point ไว้แล้วก็ไปแลก ของชำร่วยอาจจะเป็นของทางด้านการประปานครหลวงเองที่เรามีนะครับหรือว่าของรางวัลต่างๆที่เรากำลังพิจารณาอยู่ที่จะ
ครับ
ประกาศให้ท่านทราบอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่าแต้มที่ท่านสะสมอยู่เนี่ยจะไปแลกอะไรได้บ้างครับตรงนี้คอยติดตามครับคอยติดตาม
ครับ ครับผม ครับ ท่านรองครับในยุคที่หลาย
ครับ
ๆ อย่างสะดวกสบายไปหมดเลยแต่ว่าในมุมกลับกันตอนนี้มีคนเป็นมิตรมามิจฉาชีพนะท่านรองครับ
มิดเลยนะมิดชัด
มาแบบนี้บางคนบอกเอ้ยวันดีคืนดีโทรมาบอกค่าน้ำค่าไฟฉันเกินไปหมดเลยแบบนี้ทางกปน.มีนโยบายยังไงบ้างฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยทางกปน.เราเนี่ยนะครับ เรื่องของการส่ง SMS ที่ตรงนี้กำลังระบาดมาก
ครับ
นะครับแล้วไปแจ้งว่า ท่านมี ต้องทำธุรกรรมทางการเงินผ่าน SMS อะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับประปาเราเนี่ยไม่มีนโยบายในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆเนี่ยผ่าน
ครับ
SMS นะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเรื่องของการโทรมาแล้วก็บอกว่าบ้านท่าน
อืม
ค่าน้ำเนี่ยขึ้นสูงผิดปกติอะไรต่างๆนะ
ครับ
ตรงนี้ไม่มีครับตรงนี้เรื่องของค่าน้ำที่ขึ้นสูงผิดปกติเนี่ยพอเจ้าหน้าที่เราออกไปจดมิเตอร์น้ำแล้วเนี่ยนะครับถ้าเห็นว่าผิดปกติ
อืม
เราก็จะอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าท่านอยู่ที่บ้านนะครับทางเราเนี่ยจะกดออดนะครับแล้วก็มีใบแจ้งว่าค่าน้ำผิดปกตินะให้ลองสำรวจดูดิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
บางท่านอาจจะบอกโอ้เพิ่งจัดที่ผ่านมาเนี่ยมีงานเลี้ยงตลอดเลยเพราะเดือนนี้ค่าน้ำขึ้นสูงก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร
ครับ ครับ
แต่ถ้าบางบ้านก็บอกผมก็อยู่ตามปกตินี่แต่ทำไมค่าน้ำมันขึ้นลองดูนิดนึงว่ามันมีท่อแตกรั่วอยู่ตรงไหน
ครับ แต่อันนี้มาแบบเป็นตัวเป็นตน
อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีการแจ้งให้ทราบนะเพื่อให้ท่านไปช่วยดูนิดนึงว่ามีการรั่วไหลยังไง
เห็นกันได้เลย ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามิจฉาชีพจะ มาแจ้งอะไรต่างๆว่าบ้านท่านรั่ว น้ำสูงอะไรต่างๆนะครับท่านอย่าเพิ่งตกใจนะครับ
ครับ
ถ้าท่านมีแอปพลิเคชันที่เราบอกไว้นะครับ MWA on Mobile เนี่ยท่านไปตรวจสอบได้เลย นะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีเรื่องสถิติการใช้น้ำให้มันขึ้นสูงจริงหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
นะครับอย่าไปเชื่อตามที่คนมาแจ้ง
ครับ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่ แน่ใจจริงๆนะท่านโทรมาที่125 นะคนนี้ใช่หรือเปล่ามีคนมาแจ้งบริการอย่างนี้เนี่ย
อืม ครับ
ทางประปานครหลวงมีไหม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเจออะไรที่มันแปลกๆไปเนี่ย
ครับ
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจให้โทรเช็คกับการประปานครหลวงกับ1125แล้วก่อนนะครับ
ครับผมฟังแบบนี้รู้สึกสบายใจเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนโยบายการที่จะโทรเข้าไป SMS หรือส่งทางไลน์อันนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันกันตรงนี้นะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องของการบริการที่สามารถการันตีได้ถึงเรื่องคุณภาพที่ผ่านมาเรื่องของรางวัลโอ้โหถ้าบอกรางวัลทั้งหมดเนี่ยวันนี้คงจะพูดกันไม่หมดเอาแบบรางวัลระยะใกล้ๆมานี้มีอะไรบ้างครับท่านครับ
ไม่มีครับผม ครับ ครับผม ที่จริงเรื่องงานบริการนะครับรางวัลเลิศรัฐในเรื่องของ MWA on Mobile นี่เราก็ได้รับรางวัลเรื่องงานบริการนะครับ
ครับ
ในเรื่องของศูนย์บริการต่างๆนะครับสำนักงานประปาสาขาทั้ง 18 แห่งของเราที่ผ่านมาเราได้รับรางวัลศูนย์ราชการสะดวก
ครับ
ที่เราเรียกว่า GECC นะครับทุกสาขาเราได้รับรางวัลหมด
ครับ
ซึ่งรางวัลนี้ก็จะมีอายุ 3 ปีและก็ต้องต่อ
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ย สาขาไหนที่ครบ 3 ปีเราก็ทำการต่อแล้วเราก็ทำการยกระดับ
ครับ
ในเรื่องการให้บริการนะครับเพื่อจะเป็นรางวัลระดับสีเงินต่างๆตรงนี้เราก็ได้มาที่หลายสาขาเพื่อเป็นการ
ครับ
ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ารางวัลนี้เนี่ย ถ้าท่านเข้ามาเนี่ยความสะดวกในเรื่องการบริการท่านจะได้รับอะไรบ้าง
ครับ
นะครับเราจะมีทางสำหรับผู้พิการขึ้นนะครับท่านเข้าไปนะครับมีคอมพิวเตอร์ให้ท่านค้นหาข้อมูล
ครับ
ต่างๆมีเรื่องของ เขาเรียกว่าไดทู
อืม
นะครับใช้รถเข้าไป
ไม่ต้องลงจากรถเลย
แล้วก็บริการไม่ต้องรถก็มีนะครับมีอีกหลายๆเรื่องนะครับท่านจะเข้าไปและท่านได้รับความสะดวกครับตรงนี้
ครับ นี่ก็เป็นรางวัลที่การันตีมา
การันตีมาครับ
นะครับผมท่านรองครับสุดท้ายนี้ถ้าเกิดอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนหันมาใช้แอปพลิเคชันโหลดแอปพลิเคชันกันสักนิดหนึ่งครับท่านรองครับ
ครับตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ MWA on Mobile เนี่ย เรียกว่าเป็นแอปเดียวนะเรื่องประปาเนี่ยจบในแอปเดียวเลยท่านเข้าไปแล้วท่านสามารถที่จะใช้บริการได้หลากหลายเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ ท่านมีบ้านใหม่เลยแล้วกันท่านจะติดตั้งประปาใหม่เนี่ยท่านเข้าแอป ท่านสมัครขอใช้บริการติดตั้งประปาก็ใช้ได้นะครับจ่ายค่าน้ำก็ใช้ได้ ติดตามเรื่องข้อมูลข่าวสารแจ้งน้ำไม่ไหลบ้านท่าน วันนี้จะน้ำไหลหรือไม่ไหลจะอยู่ยังไงเข้าไปเช็คได้คุณภาพน้ำที่บ้านท่านนะครับอาจจะเจอภาวะภัยแล้งในปีไหนแล้วก็ไม่ทราบนะครับ
ครับ
เฮ้ยน้ำจะกร่อยหรือไม่กร่อยท่านก็เช็คได้นะครับอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับแม้กระทั่ง ร่วมกันในเรื่องของการช่วยกันรณรงค์เรื่องประหยัดน้ำเรื่องของการพบท่อแตกรั่วแจ้งเราได้ท่านก็ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้หมดเลยนอกจากใช้บริการต่างๆแล้วเนี่ยพอยต์ก็จะขึ้นให้ท่าน
ครับ
นะครับ หลายๆเรื่องเลยครับก็เชิญชวนนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยโหลดแอปพลิเคชัน MWA on Mobile และท่านจะพบว่าเรื่องน้ำประปาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายและก็สะดวกมากในการติดต่อเราครับ
ครับต้องย้ำว่าโหลดฟรีทุกแอปพลิเคชันอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองเป็นอย่างสูงด้วยนะครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับผมได้เลยครับผม ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ